ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมี สามข่าว สามชิ้นนะครับที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวเนื่องกันโดยตรงนะครับถ้าจะมองแยกเป็นเคสเป็นเคสเป็นกรณีไปเนี่ย ก็อาจจะแยกได้นะครับแต่ว่าถ้าวิเคราะห์ในเชิงลึก เชื่อมโยงให้เห็นเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วก็ปรากฏการณ์ทั้งสามเหตุการณ์เนี่ย ผมคิดว่าเกี่ยวเนื่องกันนะครับแล้วก็เป็นสัญญาณบอกเหตุบางอย่างที่ รัฐไทยอาจจะต้องคิดใหม่ อาจจะต้องปรับตัวรับมือกับ สถานการณ์ที่อาจจะเป็นอันตรายกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกหมู่เหล่านะครับ โดยสามเหตุการณ์เนี่ยนะครับไล่ไปตั้งแต่เหตุการณ์ที่มี การโดดตึก ชั้นสิบแปดนะครับ จากตึกทั้งหมดยี่สิบห้าชั้นซึ่งเป็นตึกที่อยู่ปอยเปตนะครับแล้วก็เป็นตึกที่คุณทักษิณชินวัตรเองก็เคย ชี้เป้าไปที่นั่นนะครับว่าเป็นแหล่ง ซ่องสุมเป็นจุดบัญชาการของแก๊ง call center ขนาดใหญ่ แล้วก็ตึก ยี่สิบห้าชั้นแล้วก็จริงๆมีตึกสองตึกติดกันอีกตึกหนึ่งเป็นตึกสิบแปดชั้นเนี่ย ศูนย์บัญชาการใหญ่ของแก๊ง call center ทั้งเป็นคนจีนเทา แรงงาน ผิดกฎหมายต่างด้าวหรือแม้กระทั่งคนไทยที่ถูกหลอกไปเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นแหละนะครับ และก็การโดดตึกครั้งนี้เนี่ย การข่าวจากหลายฝ่ายเท่าที่ติดตามบอกว่าไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอนนะครับแต่เป็น บางคนวิเคราะห์ไปขนาดว่าเป็นการ ถูก ทำร้ายแล้วก็โยนลงมานะครับเหมือนเป็นการสังหารเป็นการ ฆ่าเพื่อจะ ปรามเพื่อจะเป็น ตัวส่งสัญญาณถึงคนที่ถูกจับไปอยู่ตรงนั้นทั้งหลายว่าห้ามขัดขืนทำงานต้องเข้าเป้า นะครับไม่เช่นนั้นจะถูกลงโทษแบบเนี้ยและเขาก็บอกว่า นี่ไม่ใช่ ศพแรกนะครับก่อนหน้านี้ก็มีแล้วสามครั้งด้วยกันนะครับเป็นลักษณะแบบเนี้ยแต่ว่า มันไม่มีใครไปขยายความสืบสวนขยายเหตุว่ามัน ตกลง เบื้องหน้าเบื้องหลังคืออะไรและก็เรื่องเงียบหายไปแม้นสส อย่างคุณโรมรังสิมันเนี่ยของพรรคประชาชนเคยอภิปรายเคยพูดถึงตึกนี้ไว้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ก็ชี้เป้าไปแล้วแต่ว่าฝ่ายที่มีอำนาจก็ไม่ได้ตาม ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ ล่าสุดที่คุณทักษิณมาพูดเนี่ย ก็ ก็พูดไปแล้วอ่ะ นะครับพูดไปแล้วแต่ว่า ในทางปฏิบัติ มีการ มีมาตรการที่จะเข้าไป ดำเนินการ หรือทลายแก๊งตรงนี้หรือไม่อย่างไรหรือความร่วมมือระหว่างไทยกัมพูชาจะขนาดไหนเนี่ย ยังไม่เห็น action ไม่เห็น movement จากรัฐบาลหลังจากคุณทักษิณพูดแต่อย่างใดมีแต่คุณทักษิณบอกว่า ถ้าทางกัมพูชาเคลียร์ไม่ได้จัดการไม่ได้จะเอากำลัง ของตัวเองเข้าไปเข้าไปสะสางเข้าไปจัดการนะครับก็ ก็ก็ยังต้องดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเคสที่สองนะครับคือเคสที่ เมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาเนี่ย มีการลอบสังหารนะครับของมือปืนนะครับซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยนะครับ ยิง อดีตสสพรรค สงเคราะห์แห่งชาติกัมพูชาพรรคสงเคราะห์ชาติกัมพูชาหรือ ซี เอ็น อาร์ พี นะครับชื่อลุมกิมลุมกึมยานะครับซึ่งเป็นอดีตสสเป็นนักสิทธิมนุษยชน นะครับเดินอยู่กับภรรยาและก็กับญาติที่เข้าสารภรรยาเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ถูกมือปืน ยิงเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะครับซึ่ง อันนี้ก็ถูกโยงไปเป็นปัญหาการเมืองโดยเฉพาะความขัดแย้งในกัมพูชาที่ มักจะเห็นข่าวปราบปรามพรรคฝ่ายค้านซึ่งจริงๆพรรคฝ่ายค้านก็มีสสไม่กี่คนน้อยอยู่แล้วเนี่ยยังถูก การจัดการที่ค่อนข้างเด็ดขาดทั้งกฎหมายภายในประเทศหรือการ ผลักไสออกนอกประเทศเนี่ย เห็นมานักต่อนักแล้วรอบนี้ถึงขั้นสังหารกันเลยเนี่ยนะครับก็มีคนบอกว่าอันเนื่องจากการเมืองเพราะว่า แม้ทางคุณฮุนเซนจะประกาศว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับแต่ว่าฝ่ายค้านหรือสื่อมวลชนต่างชาติก็มองว่า มันอาจจะเกิดจากปมขัดแย้งแหละเพราะฮุนเซนเคยบอกว่าถ้าไม่ ฝ่ายค้านฝ่ายต่อต้านรัฐบาลถ้าไม่ลงบันไดดีๆมาร่วมมือกับ รัฐบาลกัมพูชารัฐบาลฮุนเซนแล้วเนี่ยก็เตรียมลงนรกอะไรทำนองเคยพูดหาเสียงไว้แบบนี้เลยทำให้ถูกมองว่าเรื่องนี้น่าจะ เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองในกัมพูชาแน่นอนนะครับอันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่สองนะครับเหตุการณ์ที่สามเนี่ยข้ามมาฝั่ง ซีกตะวันตกของประเทศบ้างฝั่งจังหวัดตากเมยวดีเนี่ยกรณีที่ ดาราชาวจีนชื่อซิงซิงเนี่ยนะครับหายตัวไปแล้วก็ หายตัวไปอยู่หลายวันแหละนะครับ สองสามวันแล้วก็ถูกพบ นะครับมีการปล่อยตัวจากเมยวดีมาตรงจังหวัดตากนะครับสภาพ ก็อิดโรยมากนะครับถูกโกนหัวด้วย ว่ากันว่าถูก กลุ่มกองกำลัง ไม่ทราบฝ่ายซึ่งอาจจะโยงหลายกลุ่มอาจจะเกี่ยวกับ ทุนสีเทาด้วยซึ่งคงไม่ใช่แค่ ในกลุ่มพม่าด้วยกันเนี่ยนะครับซึ่งมีทั้งฝ่ายต่อต้านฝ่ายรัฐบาลด้วยหรือแม้กระทั่งฝ่ายชนเผ่าที่คือตอนนี้มันค่อนข้างสุญญากาศนะครับอำนาจเด็ดขาดไม่มีมันเป็นสถานการณ์ที่ เกิดช่องว่างตรงนี้ก็เลยเกิดความไร้ระเบียบของ กฎหมายคือแปลอะไรพวกนี้นะครับ ก็ก็ถูกมองกันว่าซิงซิงเนี่ยก็น่าจะโดนแก๊งสีเทาทุนสีเทากลุ่มนี้จับไปเพื่อที่จะ หลอกลวงไปเพื่อจะไปโปรโมทไปทำการตลาดให้เว็บพนันออนไลน์ หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรพวกนี้นะครับก็ แต่ประเด็นก็คือว่าเขา เขาก่อนเดินทางไปก็ถูกพลากตัวไปที่เมยวดีเนี่ย เขาบินจากจีนมาลงที่สุวรรณภูมิแล้วนั่งรถจากสุวรรณภูมิไปจังหวัดตาก ทางการไทยก็บอกว่า มันมันมันไม่เกี่ยวกับทางการไทยซึ่งพูดมันก็ถูกอะแต่ว่า มันจะไม่เกี่ยวเลยหรือว่ามันจะเกี่ยวโดยตรงเนี่ยผมว่าเรื่องนี้ ก็น่าสงสัยอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเราไปรู้เห็นเป็นใจหรือเราไม่ได้เกี่ยวแบบ ใสซื่อแบบนั้นเลยหรือเปล่าเนี่ยก็แถลงกันมาแล้วนะครับแต่สังคมเชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องหนึ่งแต่วันนี้จะบอกว่า จะเชื่อมโยงดูว่าสามเหตุการณ์เนี่ยมันสะท้อนอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยทั้งนี่ไม่นับทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็แน่นอนปัญหาใหญ่คือเป็นปัญหาระดับที่เรียกว่าเป็น geopolitics เป็นปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ บีบกดเข้ามาอย่างประเทศไทยของเราทั้งทุกทิศ นะครับทั้งสี่ภาคเลยเนี่ยเรากำลังเจอภัยที่มันมาพร้อมกับ การแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นขบวนการค้ายาเสพติด การค้ามนุษย์ แก๊ง call center ทุนสีเทา นะครับแรงงานอพยพอะไรก็ว่าไปสแกมเมอร์อะไรพวกนี้มัน มันประเดประดังมาทุกฝากฝั่งเลยนะครับแล้วจนกลายเป็นว่าเอ๊ะ สามเหตุการณ์เนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วมันก็สะท้อนถึงกฎหมายบ้านเราที่มันไม่เข้มงวดแล้วก็มันดูอ่อนแอไปหรือเปล่า หรือกฎหมายมันดีอยู่แล้วแต่ว่าผู้บังคับใช้กฎหมายเรา เอ่อไม่ตรงไปตรงมานะครับไม่ไม่โปร่งใส นะครับหรือจำเป็นต้องปฏิรูปต้องปรับกฎหมายกฎระเบียบอะไรกันใหม่หรือเปล่าเนี่ย ก็เป็นอีกโจทย์ที่ต้องคิดเหมือนกันแต่ทั้งหมดที่มันบอกเรานะครับว่าสามเหตุการณ์เนี่ย มันทำให้ภาพลักษณ์ประเทศไทยเนี่ยที่เราพยายามจะส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ระดับต้นของโลกเนี่ยดึงนักท่องเที่ยวมาเป็นศูนย์กลางเรื่องสุขภาพเป็นฮับ นู่นนี่นั่นเนี่ยเอ๊ะมันดูจะ สวนกระแสกับ ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคดีความพวกนี้เนี่ยมันสะท้อนอีกภาพหนึ่งที่เป็นด้านมืดของไทยเป็น Unseen Thailand ว่า ถ้าเราไม่จัดการสะสางพวกธุรกิจข้ามชาติแบบนี้เนี่ยนะใช้ไทยเป็นฐาน นะมายิงคนมาทำร้ายคนแล้วหนีกบดานนอกประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ย ถึงเวลาก็มาก่อเหตุอีกอะไรแบบนี้หรือเราไปเป็นสะพานเป็นคนปกป้องคุ้มครองเขาด้วยซ้ำหรือเปล่าเจ้าหน้าที่บางหน่วยบางส่วนหรือเปล่าเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราไม่ ปราบปรามไม่ดำเนินการตรงไปตรงมาหรือกฎหมายไม่มีประสิทธิภาพพอเนี่ยนะครับผมคิดว่า น่าเป็นห่วง สุดท้ายเราก็จะกลายเป็น Unseen Thailand ที่เป็น เห็นด้านที่เป็น dark เป็นเป็นเป็นด้านมืดที่ ที่ถูกปกปิดซ่อนอยู่แล้วเราก็จัดการกันไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไปบอก ประเทศเพื่อนบ้านไปบอกนักท่องเที่ยวว่าเราพร้อมต้อนรับ เราปลอดภัยเราสะดวกสบายอยู่ที่นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องสวัสดิภาพอะไรแบบนี้ผมผมคิดว่านี่รัฐบาลจะต้อง ทำให้มันเป็นวาระ พิเศษเป็นเรื่องเป็นราวและปราบปรามเรื่องนี้ทั้งเรื่องกระบวนการค้ายาเสพติด นะครับการค้ามนุษย์ แรงงานผิดกฎหมายนะครับ call center scammer พวกนี้นะครับ แก๊งเหล่านี้ นะครับใช้ไทยเป็นทางผ่านแล้วก็เจ้าหน้าที่เรารู้เห็นเป็นใจด้วยเนี่ย สรุปก็คือปราบไม่หมดละเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาหลายปีแล้วแต่ว่าวันนี้ก็ยิ่งขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็ท้าทายกฎหมายอยู่แบบนี้ถึงเวลาต้องเอาจริงไม่ใช่แค่ชี้เป้านะครับ